คือพวกที่ด่าชั้นสิบสี่เนี่ยฉันบอกว่าวันนี้เงียบเงียบกริบไปเลยเพราะว่าพวกมึงก็ไม่ได้โดนไง ถามว่าระหว่างทักษิณ ซึ่งไม่ได้ยึดอะไรใครเลยแถมถูกยึดอำนาจด้วยอ่ะ มึงด่าเขาอยู่นั่นน่ะ สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นสนามบินหรือไม่ว่าจะเป็นทำเนียบ หรือมาถึงปีห้าเจ็ดเนี่ย ศูนย์ราชการสถานที่ราชการเนี่ยก็ถูกถูกยึดถูกอะไรเนี่ยมันถูกต้องเหรอไหนบอกเคารพกฎหมายเคารพกฎหมายแล้วมึงยึดสถานที่ราชการซึ่งเป็น สถานที่ที่ มันใช้ภาษีของประชาชนทุกคนและรวมทั้งกูด้วยเนี่ย เออกันวันนี้ขออนุญาตที่จะพูดตรงนี้นิดนึงนะคะว่า ไอ้พวกที่แปรพักไปแล้วก็ไปด่าเพื่อไทยทักษิณเนี่ยดิฉันก็โคตรไม่เข้าใจ สมัยก่อนที่สู้กันเนี่ยนะคะเป็นสิบสิบปีเนี่ยมึงสู้เพื่อให้ทักษิณกลับบ้าน วันดีคืนดีทักษิณเขากลับบ้านมาอย่างแบบปลอดภัยอ่ะ เฮ้ยมึงด่าทำไมอ่ะ แล้วก็ไอ้พวกคังคกทั้งหลายที่ออกไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะ พูดถึงว่าทำนายหรือวิเคราะห์เหี้ยอะไรก็ไม่เคยถูกเลยเนี่ย ก็ถูกสื่อนะคะให้พื้นที่เอาไปออกไม่อยู่นั่นแหละมึงไม่อายเขาเหรอคะ การที่มึงเอาคนที่มันไม่ได้มีราคา เอาคนที่เนรคุณเจ้านายที่ มีบุญคุณนะเข้าเข้าแกง เข้าเข้าเข้าแกงลาดหัวมึงอยู่เนี่ยจนกระทั่งมึงมีชีวิตมาจนตรงเนี้ยมีเมียกี่คนมีบ้านกี่หลังเนี่ย นะคะ เอาไปนั่งด่านะเอาไปนั่งมันมันบอกว่าอะไรรู้ไหมฮะ มันฟันธง ทักษิณไม่มีทางได้กลับบ้านถูกหลอก ถูกหลอกแล้วถูกหลอกอีกเยาะเย้ยหยันความจริงที่เขาไม่ได้กลับบ้านสักทีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมึงด้วยนะมึงรู้ตัวป่ะมึงรู้ตัวไหม อ่ะแล้วก็บอกว่าเพื่อไทยไม่มีทางได้เป็นรัฐบาลอ่ะวันนี้ใครเป็นรัฐบาลล่ะมึงก็แหกตาดู เศรษฐาไม่มีทางได้เป็นนายกอ่ะมึงก็ดูสิว่าเศรษฐาหรือวันนี้ใครคนที่เป็นนายกคือใคร นะเสร็จแล้วก็ฟันธงอีกค่ะว่าพิธารอดแน่นอน ดิฉันก็เลยบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงพิธาเพราะมึงไม่เคยทายอะไรถูกเลยครั้งนี้จะถูกเหรอ นะคะ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพิธารอดแน่นอน ไม่มีใครว่าอะไรไม่ได้มีใครคิดว่าพิธาจะต้องมีอันเป็นไปหรืออะไรเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยพิธาเขาทำตัวเองศาลจะตัดสินยังไงก็ว่าตามนั้นจบ นะคะเดาเอาเดาเอาเขาเรียกอะไรนะเดาเอาใจด้อมเดาเอาใจพวกตัวเอง มันไม่ใช่อย่างที่มึงคิดแล้วค่ะวันนี้จะบอกว่ามึงจะมีความรู้ข้อมูลอะไร ดิฉันถามว่าไอ้คังคกกับไอ้ไทกอเนี่ย นะคะรวมทั้งไอ้นกเขาเนี่ย มันไปมีชุดข้อมูลลึกๆลับๆระดับสูงๆได้ยังไงใครเอาไปให้มัน ออกมาพูดเนี่ยนะคะก็เอาเดาเอาประสบการณ์เอาจากที่ตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์มีอะไรเอาจากพรรคพวกมาพูดทั้งนั้นละค่ะ วันนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล จะมีควายที่ไหนที่จะเอาข้อมูลไปให้มึง มึงอย่าสร้างราคาตัวเองให้มันมากนัก นะคะที่พูดเป็นเรื่องถูกต้องทั้งหมดคนดูการเมืองที่มีใจเป็นธรรมก็ต้องเห็นด้วยให้กำลังใจกันให้กำลังใจดิฉันเถอะค่ะ วันนี้ดิฉันเนี่ยไม่ได้โดนแต่ด้อมหรือสลิ่มหรือหรือพันธมิตรกปปสด่านะคะดิฉันโดนพวกเดียวกันเองเนี่ยด่าด้วยนะคะอีพวกแดงสีตกแดงไปแดกส้มแดกแล้วสมองเสื่อมไลฟ์สดด่าทักษิณด่าเพื่อไทย ก็มึงไม่ใช่เหรอที่ที่ที่ออกมาเย้ยวเย้ยวออกมาชุมนุมกันทุกครั้งเพื่อให้ทักษิณกลับบ้านพอทักษิณกลับบ้านได้แล้วเสือกด่าพ่อโคตรงงนะคะอ่ะ สวัสดีค่ะคุณสมจิต ฝากอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะใครที่มีลูกหลานอายุสิบหกปี นะคะฝากเลย ให้เขาใช้ โทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะถ่ายเป็นคลิป นะคะ หรือโพสต์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ Digital Wallet นะคะ อาจจะบอกว่า Digital Wallet เนี่ยจะมีความหมายกับอนาคตของเขายังไงเพราะเขาอายุสิบหก นะคะหรือได้ Digital Wallet ไปแล้วเนี่ยนะคะเขาจะไปต่อยอดทำอะไร นะคะเป็นคลิปสั้นๆมา แค่นั้นเองค่ะมีทุนการศึกษาให้ ซึ่งดิฉันยังไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ไม่ได้มากนะคะอันนี้ก็คืออยากอยากจะทำกิจกรรมตรงนี้เพราะอยากให้รู้ว่า Digital Wallet มันไม่ใช่เป็นแค่นโยบายนะคะ Digital Wallet มันคือความหวังของประชาชนและเป็นอนาคตของประเทศดิฉันพูดเลย แล้วเท่าที่ดิฉันเห็นมาเนี่ยนะรัฐบาลทุกรัฐบาลก็บอกว่าตัวเองเข้ามาดีใจซื่อมือสะอาดเป็นคนดีต้องการพัฒนาประเทศต้องนู่นนี่นั่นใช่ค่ะทุกรัฐบาลดิฉันเชื่อแม้แต่รัฐบาลของลุงตู่ก็เช่นกัน แต่มึงไม่เก่งไง มึงทำไม่ได้ไง มึงไม่มีนโยบายอะไรเลย แล้วการกู้เงินมาบริหารประเทศขับเคลื่อนประเทศด้วยการด่าที่ผ่านมาเนี่ยมันควรพอได้แล้ว แม้กระทั่งณตอนนี้ดิฉันก็เชื่อนะคะว่า มีหลายคนที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยคิดเหมือนดิฉันเหนื่อยพอได้แล้ว เอาให้ประเทศชาติมันเจริญก่อนให้พ้นไปจากความยากจนให้เป็นประเทศที่ยืนหนึ่งในอาเซียนก็พอไม่ต้องถึงเอเชียละค่ะ ทุกวันนี้แม้กระทั่งการศึกษาเนี่ยก็ด้อยนะแพ้เวียดนามอีกหน่อยมึงคงแพ้ลาวอะค่ะ อย่าลืมนะคะว่าลาวเนี่ยส่วนหนึ่งเขาได้ภาษาเพราะเขาถูกปกครองโดยโดยต่างชาติ พวกเราเนี่ยนะคะก็หูมั่นในความเป็นไทยมาก นะคะความเป็นไทยนี่มั่นมากยึดมั่นมากมึงเป็นไทยให้น้อยนะคะแล้วเป็นคนและเป็นคนให้มากๆขอบคุณมากค่ะ ฮะ จริง ดิฉันน่ะโดน แดงแดกส้มเป็นคนที่น่าเกลียดดิฉันน่ะโดนพันธมิตรกปปสด่า นะคะ ทุกวันนี้ก็โดนสลิ่มด่า โดนด้อมส้มด่า ยังไม่เจ็บแสบเท่าพวกเดียวกันเองที่เคยไปร่วมชุมนุมมาด้วยกันนี่แหละ เป็นเพื่อนกันจนกระทั่งวันหนึ่ง นะคะเราเห็นโพสต์เขาเราเห็นคอมเมนต์เขาที่เขาไปเม้นที่อื่นนะ เขาไม่กล้ามาที่เราเพราะเขากลัวเรารู้ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วเราไปเห็นแล้วเราตกใจ เฮ้ยมึงมาเนียนอยู่ทำไมเนี่ยในเมื่อมึงไปมึงก็ไปสิ กูผูกขามึงไว้เหรอทำสัญญากันไว้เหรอถ้ามึงไม่ได้มาติดตามกูแล้วมึงจะติดคุกกับไอ้ควาย มันเนียนอ่านเราไงฮะแล้วก็เราเอาไปเราเอาเราไปแขวนด่า มาแคปเราแล้วก็เอาไปแขวนด่าว่านี่ไงอีอีนางแบกอีกตัวหนึ่ง คือกูจะแบกกูก็แบกของกูเองค่ะไม่ได้มีใครมาใช้ค่ะ แล้วกูจะแบกอยู่อย่างนี้แหละค่ะมาบอกว่าบางคนเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหเปลี่ยนไปเยอะเลยไม่เลิกติดตามแล้วต้องมามาบอกกูทำไมคะกูต้องรู้ไหม ตกลงมึงหรือกูที่เปลี่ยนกูกูก็ยืนของกูอยู่ตรงนี้ กูต้องรู้ไหมว่ามึงจะติดตามกูหรือไม่อ่ะหรือมึงจะเลิกติดตามกูก็ไปสิคะ ตอนมึงมาติดตามกูเนี่ยมึงเขียนใบสมัครเหรอต้องมาบอกกูทำไมไปเลย นะคะ ดิฉันพูดเลยค่ะว่าไม่ได้แคร์พวกคุณเลย เพราะว่าคนอย่างนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้นะคะในอนาคตก็ไม่รู้จะยืนอยู่ตรงไหน เพราะความพอใจที่มึงจะพอใจก็คือจะต้องได้อย่างใจมึงซึ่งไม่มีราคาใครเขาต้องทำตามใจมึง นะคะพรรคเพื่อไทยวันนี้อาจจะทำอะไรเนี่ยนะดิฉันบอกว่ามีหลายอย่างที่บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่เอาตาชั่งมาชั่งประโยชน์ได้กับประชาชนส่วนใหญ่ อย่างดิฉันเนี่ย คอจะเป็นเอ็นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ถ้าตามหลักเกณฑ์ที่เขาวางดิฉันก็ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวค่ะแต่เป็นปากเป็นเสียงคอเป็นเอ็นเพราะอะไรนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เขาทำเนี่ยเห็นไหมคะที่บอกว่าจะติดคุกติดอะไรเนี่ยถามหน่อยเถอะค่ะเขาเป็นรัฐบาลเขาควายขนาดนั้น ก็พวกมึงพยายามที่จะบีบบีบบีบให้เขาแล้วก็พยายามมาบอกว่าทำสิทำสิทำไม่ได้นู่นนี่นั่นตระบัดสัตว์อะไรต่ออะไรเขาไม่สะเทือนแล้วค่ะเขารู้ว่าพวกมึงเนี่ยกำลังยุแย่กำลังเสี้ยมเขา นะคะ อะไรที่เป็นนโยบายเขาแถลงนโยบายไปแล้ว กำลังจะผ่านสภาเป็นพรบออกมาเนี่ย มันคือเรื่องที่ถูกต้องแต่ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ทำได้ตามใจจะต้องผ่านวาระนั่นวาระนี่ จะต้องผ่านตรงนั้นตรงนี้ นี่ผ่านกฤษฎีกามาแล้วนะคะผ่านวาระแรกไปแล้วยังเหลืออีกสองวาระ แล้วเขาจะไปตรัสรู้ได้ยังไงว่าพวกมึงจะตีรวนอะไรกันอีกเพราะฉะนั้นจะไปฟันธงเป๊ะๆว่าจะจ่ายตรงนั้นตอนนั้นได้เนี่ยมันคนละไอ้นี่กันโปรดเข้าใจไว้ด้วยไม่มีใครแล้วค่ะเขาอยากจะออกมาพูดอย่างนี้ให้ตัวเขาเองถูกด่าแต่ไทม์ไลน์แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการอธิบายหรือการที่จะชี้แจงให้ประชาชนได้รู้เนี่ยบางครั้งทำไมช้าเขาก็อาจจะรอความแน่ใจ แต่ยังไงก็ต้องได้ทำค่ะมันผ่านสภามาแล้ว ถ้ามันจะต้องไม่ได้ทำมันไม่ใช่เพราะเพื่อไทยถอยแต่เป็นเพราะว่าพวกมึงไม่ให้ทำองค์กรอิสระจะมาเสือกอะไรมีหน้าที่อะไรเขาเป็นฝ่ายบริหารมึงเป็นองค์กรอิสระมึงเป็นอิสระจากใครเดี๋ยวกูไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเลยไม่ได้เป็นอิสระจากกูค่ะมึงพวกมึงทำอะไรกันแต่ละอย่างล้วนขวางพวกกูทั้งนั้น ตั้งแต่มีองค์กรอิสระมานะคะดิฉันบอกว่ามันไม่เห็นคิดอะไรเป็นอิสระเลย ล้วนแล้วจะเป็นพูดง่ายๆว่าทำเข้าทางเขาหมดอ่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะเมื่อกี้เห็นน้องจุลัยรัตน์อามัดเลาะ ก็คนนี้ขาย ขายของอะนะคะ อยู่ที่ตลาด มีนบุรีเนาะถ้าจำไม่ผิด อร่อยมากนะคะ ก็จะขายพวกแบบเมี่ยงปลาทูหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม <laughs> ถ้าพี่ป้อมจำไม่ผิดเนาะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากนะคะเพจ เพจ วันนี้เพื่อไทยทำอะไร เป็นเพจที่นะคะ ใครต้องการจะรู้ข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆของพรรคเพื่อไทย นะคะ รวมทั้งนายกแล้วก็บุคคลสำคัญสำคัญรัฐมนตรีต่างๆ ไปดูที่นั่นเลย พิมพ์นะคะ วันนี้เพื่อไทยทำอะไร นะคะ แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือ เพจคนรักพรรคเพื่อไทย นะคะ ที่จะมีรูปประจำตัวนะเป็นรูปของคุณเศรษฐา ไปดูได้เลยค่ะนะที่นั่นก็อาจจะมีทั้งข้อมูลจะมีทั้งจิกทั้งกัดทั้งอะไรไปเถอะค่ะเป็นที่รวมของพวกเรา วันนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายๆอย่าง ช่องเสื้อแดงก็แทบไม่มีแล้ว มีก็ไม่ได้แดงแล้วค่ะนะคะเพราะว่าวันนี้ไปแดกส้มกันแทบจะหมดแล้ว นะคะเดี๋ยวจะฟื้นขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเราทำ YouTube เป็นของเราพวกเราช่วยกันสนับสนุน ความแข็งแกร่งเนี่ยของพวกเราคนเสื้อแดงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เรามีแกนนำหรือไม่ เสื้อแดงจริงๆแล้วนะคะไม่ได้อยู่ภายใต้อาณัติใครเราเรามีความคิดของเราเอง สิ่งที่เรา ยึดก็คือความถูกต้อง แล้วก็พรรคเพื่อไทยที่เราศรัทธาเรา ได้ผลประโยชน์จากการเป็นพรรคการเมืองของพรรคนี้มากที่สุดจบค่ะ นะคะเพราะนั้นอย่าลืมนะคะไปกดติดตามได้เลยนะคะ คนรักพรรคเพื่อไทย แล้วก็วันนี้เพื่อไทยทำอะไร ส่วนถ้าอยากเจ็บๆคันๆนะคะก็มีอีกเพจนึงก็คือพูดได้หรอนะคะไปดูได้เลย ทั้งหมดเพจนี้สร้างมาเพื่อเพื่อไทยเท่านั้นแล้วก็พวกเรา นะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้รับการสนับสนุนนะคะหรือใครที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์เพจต่างๆเหล่านี้ นะคะดิฉันมีอ่าก็จะเขาก็จะมี list นะคะว่าใครเข้ามาทำอะไรแล้วก็ จะตอบแทนด้วยเสื้อ digital wallet ค่ะสวยมาก บอกเลย นะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะวันนี้แล้วก็เราพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะเพจที่ดิฉันบอกนะคะรวมทั้งใครที่ดูทาง YouTube เนี่ย ก็ไปดูได้ที่ช่องอ่า ผู้หญิงคันปาก ป้อมสุภลักษณ์นะคะเป็นช่อง YouTube ส่วน TikTok ก็เป็น House of สุภลักษณ์ฝากด้วยค่ะนะคะแล้วก็ดิฉันจะได้เป็นปากเป็นเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วก็ มาพูดให้พวกเรานะคะได้รู้ความเคลื่อนไหวแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเมืองวันนี้กัน นะคะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้นอนหลับฝันดีกันค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เสื้อสวยมาก